นี่ค่ะสวยมากทุกคน
วันนี้เราจะไปกันที่เมืองเพจนะคะ ตั้งอยู่ใน Arizona Horseshoe Bend จะเป็นหน้าผานะคะ เป็นจุดชมวิวโค้งของแม่น้ำรูปเกือกม้าแบบนี้เลย สวยมากๆนะคะ
อ๋อ อันนี้คือ Horseshoe Bend นะคะ
ก็คือตรงนี้เป็นแม่น้ำโคโลราโดแล้วมันกัดเซาะหินจนเป็นแบบเป็นรูปเหมือนเกือกม้าเขาเรียกว่า
โอ้ย
horseshoe
ขนลุกขนชันอากาศเป็นไง
อากาศตอนนี้นะคะ หนาวลมอ่ะหนาวแต่ว่าแดดแรง ก็คือกำลังดี ตอนนี้เราก็มากันที่ Horseshoe นะคะ นี่นะคะ อันนี้ยูทูบเบอร์แปตตี้ค่ะ
โชว์ outfit หน่อยวันนี้
แค่ถอดตูดเหรอ ใช่ปะ ชิบหาย
ไม่มีเลยเหรอสองข้างอ่ะ
มีข้างเดียว อ๋อ ยังไม่ได้ใส่
เฮ้ยเรียวเรียวมาก
อันนี้เหรอ มีถุงสำหรับให้ดึงตอนหมาขี้ด้วย เอ้ยหมาคือแบบหนาวมาก เย็นยะเยือก ไปถึงโพรงจมูกแล้วนะคะ ดีมากนะคะวิวอ่ะ แดดแรงมาก อุ้ย ดูการแต่งตัวดิฉันก็คือแบบอ่ะฝรั่งงงแล้วหนึ่งเพราะว่าฝรั่งใส่แบบแจ็คเก็ตกันนะคะกันหนาวนี่นะคะ นี่ยังไม่ถึงนะคะกำลังเดินอยู่ โอ้ จะบอกว่าคนที่เนี่ย ไม่มีใครใช้ไม้เซฟตี้เลยสักคน เขาก็คงงงอ่ะนะคะ ว่ามันคืออะไร ว่ามันคือไม้อะไร จะบอกว่าคนที่เนี่ยเขาจะแต่งตัวกันไม่เหมือนกันสักคนเลยนะ บางคนก็แต่งแบบนี้นะแบบเกาะอกสายเดี่ยวแบบเหมือนไม่หนาว บางคนก็คือแต่งแบบแจ็คเก็ตเสื้อนวมกันหนาวแบบหนาวมากเลยอะ นี่เดี๋ยวให้แพนดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ว้าว มันใหญ่มากทุกคน ใหญ่มาก มีความเสี่ยงทุกก้าวเดิน เพราะว่าหินมันเป็นแบบ layer แบบเยอะมาก นะคะที่ถ่ายรูปมันก็จะเสียวๆอ่ะ นี่นะคะ จะบอกว่า หามุมถ่ายยากมาก แต่สวยมากเลยนะ
แดดแรงมาก ต้องหันหน้าสู้แดด เพราะว่าตอนนี้เที่ยง
แต่ว่าลมเย็นมากค่ะ
ตอนนี้เที่ยงเป๊ะ
Congratulations!